Introducing first,
มาดูคู่ สองครับ
from the blue corner at twenty-nine years old,
สู้กันในรูปแบบมวย Hardcore มวยพันธุ์ดุ
with a fight record of twenty-nine fights, nineteen wins and ten losses. คนนี้นะครับเป็นมวยสายลุยอาวุธหนักทุกลูก
ห้าสิบแปดกิโลกรัมครับ
Representing Iran, Reza Divsorati.
นักมวยกำปั้นหนักจากอิหร่านครับเรซ่าดิฟโซรติ วัย ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
และมุมแดงของเรานะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะฮะชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้งชนะมา สี่สิบสอง แพ้มา สามสิบ นะครับผมประสบการณ์ของเขานี่สูงมากๆเลยนะครับ หน่วยก้านของเขาดีพร้อมแลกและที่สำคัญ วันนี้ลูกชายของเขามาเป็นกำลังใจหลักด้วยนะครับผมจากพระนครศรีอยุธยาประเทศไทย ยอดวิทยาแสงมณีเสถียรมวยไทย
นี่คือโฉมหน้าของยอดวิทยาแสงมณีเสถียรมวยไทยยิมนะครับ ก็มาเองครับคุณเสถียรครับอยู่ข้างๆเมื่อสักครู่ครับสามสิบเอ็ดกับยี่สิบเก้าครับ ห่างกันห้าเซนครับหนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรรมการกิจจาดวงดาวพารัมครับทำหน้าที่เมื่อวันนั้น อ่ะไปดูครับ กระดูกชั่วโมงบินของยอดวิทยานี่แม่เหนือกว่าแน่ครับ
ส่วนเรซ่าเดฟโซรติวันนี้ขอเอายอดวิทยาแจ้งเกิดครับ
อ้าว โดนฮุกซ้ายนะครับเมื่อสักครู่
โอ้โหโอ้โห แกนึกว่าแกเป็นสกายไรเดอร์หรือเปล่าครับแม่
เอาละครับต้องระวังนะครับ ต้นน้ำนี่แรงอยู่แล้วครับ
โอ้โหกระโดดถีบเลยครับลูกนี้ อ่าอย่างนี้ก็สนุกเลยครับ ต่างคนต่างคึกครับ
อ่าโอ้โหร้อนวิชาเหลือเกินครับทางด้านของเรซ่า
อืมอย่างนี้แจ้งเกิดได้ไหมครับเรซ่า โอ้โหคึกซะขนาดนี้ ยอดวิทยายังไม่ตกใจครับโอ้ back kick อีกครับ
โอ้ยโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับอ้าวครับดึงสับศอกขวานี่ครับคุณพ่อเชียร์คุณพ่อครับกำปั้นหลังแล้วหมุนอีกแล้วครับ โอ้โหแกทิ้งทั้งตัวเลยครับ อ้าวครับหมัดครอสหมัดขว้างถ้าหมัดโคราชก็หมัดขว้างควายนะครับแบบนี้
โอ้มากับพายุทะเลทรายเลยครับเรซ่าเดฟโซรติ
ไม่ต้องบล็อกให้ดีนะครับต้องบล็อกให้ดีนะครับ น่ากลัวครับหมัดแบบนี้อ้าวโดนซ้ายแข้งหน้าเอวแอนไปเหมือนกัน โอ้โหเสียงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดสลบนะครับ
โอ้โห
เสียงกรี๊ดสลบครับ
แหมมาตามจังหวะอาวุธนะครับเสียงกรีด ไล่ต่อยแม่ไม่โดนครับยอดวิทยา เริ่มจะหัวร้อนนะครับอยากจะเอาคืนบ้าง
อ่ะได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้เอาครับ ความสุขตกอยู่หน้าจอช่องแปดครับเด็ดมวยเดือดมา ลุกลี้ลุกลนเหลือเกินครับทางด้านของเรซ่า กะจะเอาน็อกเลยครับตั้งแต่ต้นยกนะครับ เร่งเยอะก็ต้องระวังหัวเทียนบอดด้วยนะครับ เรี่ยวแรงพละกำลังเจอกับเสือเฒ่าจาก อยุธยาเอาครับซ้ายไป เก๋าอยู่แล้วนะครับดึงจังหวะแม่นๆเอาโดนไม่โดนโดนไม่โดนเอา
อ้าวโอ้โหโดนเหมือนกันครับ แหมตอนนี้เริ่มจะช้าลงแล้วครับเรซ่าครับหลังจากที่ต้นยกนี่โอ้คึกครับ
โอ้ย ขวาจิ้มเข้าไปครับ
ตอนนี้เป็นฝ่ายลุกไล่นะครับยอดวิทยา ถึงตาเอาคืนแล้วครับ
ยังคล่องยังดึงยังหลบเป็นนะครับนู่นครับศรีภรรยา ยกมือสูงๆสั่งงัดศอกครับ
โอ้ยบัดซ้ายครับร่วงแล้วครับ
นั่นแหละครับ แม่มาตามใบสั่งคุณภรรยาเลยครับ
แม่กรรมการไม่นับนะครับกรรมการยังไม่นับครับยังให้โอกาสโอ้ปอแปรปอแปรครับยังกับคนละคนเมื่อตอนต้นยกเลยครับตอนนี้
เอาละครับชักจะก้นหนักแล้วเร่งเยอะเกินไปครับเรซ่า
โอ้โหผ่านยกแรกนี้สะบักสะบอมเลยครับเข้ามุมสำหรับเรซ่าดิฟโซรติครับ อ่ะดูภาพช้ากันเลยครับ
กระโจนเข่าลอยครับ สายเต็มชายโครงเลยนะครับ สายสองเม็ดนี้ นี่ครับกำปั้นครับเชียร์คุณพ่อนะครับ นี่เป็นนักมวยรุ่นจิ๋วที่มียอดวิวคนติดตามนี่หลักล้านนะครับ โอ้โหขามันไปขัดนะครับลูกนี้
ไปกันต่อยกสองครับ ยอดวิทยากับเรซ่าดิฟโซรติ โอ้วันนี้จะแจ้งเกิดไหวหรือเปล่าครับเรซ่าโดนหนักเหลือเกินครับยกแรก ไม่คึกแล้วครับตอนนี้
แม่ออกไปอาวุธนี่ทิ้งทั้งตัวใส่ทั้งไหล่นะครับทางด้านของเรซ่า อิหร่านนายนี้มาดูดูจังหวะจะชาร์จเข้าไปครับ
โอ้โหเจอบัดขวาครับแหมหลบไปหลบมา ดึงไม่พ้นครับ คู่นี้ครับบวกกันไปบวกกันมาเดี๋ยวจะต้องมีใครร่วงเลยครับ
มีวูบมีวาบครับ อ่าครับขอความแม่นยำทั้งนั้นครับทั้งคู่ ขอลูกแม่นๆครับ
ตีเข้าหน้าครับลูกนี้
ไม่รีบครับยอดวิทยาค่อยๆปรุงแต่งไปนะครับ อ่าครับทำท่าจะปอแปะปอแปะอีกแล้วครับ
โอ้โหเจอหมัดขวาครับแทบจะวิ่งหนีเลยครับตอนนี้ แม่มาใส่เกียร์ถอยนะครับโอ้โหแข้งซ้ายครับโอ้โหไปแล้ว
จุกครับ จุกเลยครับ กิ้งโคโลไปแล้วครับ
ลุกไม่ลุกครับโอ้โหนอนบิดนอนเบี้ยวเรียบร้อยครับ
ไม่น่านะครับดูหน้าแล้วไม่น่าลุกแล้วครับ โอ้โหนี่ครับกำปั้นขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห พ่อนักมวยลูกนักมวยครับครอบครัวตระกูลมวยดูภาพช้าใส่ไปที่ขมับก่อนครับ แล้วสายดอกนี้ครับโอ้โหเต็มรักเลยครับ จังหวะถอยหลังพอดีครับ อือหือลอดไปใต้ซอก แขนครับปักเข้าไปดูครับโอ้โห มันจี๊ดมันจุกแล้วครับไม่ไหวครับ
เป็นยังไงล่ะฮะ ผมบอกแล้วใช่ไหมฮะว่าห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยครับ And your winner
แม่วันนี้แจ้งเกิดไม่สำเร็จนะ ครับนักมวยอิหร่านครับเรซ่า ดิฟโซรติ
by way of knockout red corner.
และเป็นยอดวิทยาแสงมณีเสถียรมวยไทยครับเอาชนะน็อกเรซ่าดิฟโซรติไปได้ในยกที่สอง